สวัสดีครับข่าวเด่นวันนี้Online นะครับวันนี้ก็มารอบกาล่านะครับของภาพยนตร์เรื่องของแขกนะครับผมกอล์ฟอัคราลูคัสนะครับรับบทเป็นวินครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับเพราะว่า ของแขกคืออะไรมีอะไรต้องลุ้นบ้างต้องมาติดตามกันในโรงภาพยนตร์ครับผม
พี่ก๊อฟจ๋าหลายๆท่านยังไม่เปิดใจรับอยากให้เปิดใจรับเรื่องนี้ด้วย
ครับผมอยากให้เปิดใจรับหนังเรื่องของแขกด้วยนะครับเพราะว่ามันมีความเป็นไสยศาสตร์มีความเป็นมุสลิมเข้ามานะครับมีความเชื่อเกี่ยวกับยินนะครับยินคืออะไร มาหาคำตอบได้ในโรงภาพยนตร์ครับผมอยากให้ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆครับกับภาพยนตร์ไทยครับผมกับของแขกครับ
เอ๊ะในการที่ตอนนี้มารับภาพยนตร์เรื่องแรกเลยในรอบ10ปี
ครับผมในรอบ8ปีนะครับก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับที่ผมมารับนะครับในรอบ8ปีก็ถือว่า โอเคเลยคือเราชอบกับเรื่องครับ กับหนังที่มันแปลกออกไปครับอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับผม
พี่ก๊อฟจ๋ามีฉากอะไรที่ยากที่สุดในเรื่องนี้เลย
ฉากที่ยากที่สุดนี่คือแบบโอ้โหมันก็มีฉากอารมณ์หลายๆหลายๆฉากนะแต่น่าจะเป็นฉากที่เราใกล้ๆใกล้ๆที่จะ หนังจะจบแล้วแหละแล้วเราก็ต้องไปตามหาลูกสาวอะฮะ ซึ่งต้องไปถ่ายในป่าในอะไรเงี้ยเราต้องใช้พลังมากเลยแล้วก็ในการที่ต้องเล่นก็ถือว่าต้องไปดูครับยังไงต้องติดตามดูว่าฉากนั้นยากยังไงแล้วมีอะไรบ้างครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ